ขอโทษที่เอาแต่ใจ
ไม่ใช่เวลามางองอกัน
ขอโทษที่เอาแต่ใจ ไม่อยากทะเลาะประสานสัมพันธ์
เฮียเรียกพวกเราว่านุชพวกเราก็เลยเป็นนุชค่ะ
นุชเป็นผู้หญิงที่น่ารัก เป็นผู้หญิงที่สวย และอีกอย่างหนึ่งง่าย ๆ คือเขาเรียกแทนคำว่าเมีย
ที่มาของคำว่านุชมาจากพิมพ์ในทวิตเตอร์ว่านุชแล้วคราวนี้แฟนคลับก็เลยไปถามหา ไปสืบดูว่านุชคือใคร แล้วเขาก็เลยบอกว่านุชคือเป็นชื่อเรียกไว้เรียกแฟนคลับค่ะ
คือชอบเสียง แล้วหลังจากนั้นคือชอบนิสัยชอบความเป็นตัวตน
เฮียเนี่ยเป็นตัวจริง หมายถึงว่าเฮียร้องเพลงดีจริง
เห็นน้องมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ แล้วก็น่ารักเฮฮาบ้องบ้องดูขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นนอนก็เข้าทวิตก่อน
ไปส่องคลิปอะไรอย่างงี้ก็จะแบบหลงหลง
เป็นคนเก่งค่ะ มองโลกในแง่ดีค่ะ
เปรียบพี่เป๊กเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นหมอแล้วกันค่ะ แค่ดูเฮียก็สบายใจแล้ว
ก็เปรียบเขาเป็นหัวใจ บางทีรู้สึกว่าเขามีค่ามากนะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นด้วยอะค่ะ
เปรียบพี่เป๊กเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในครอบครัวค่ะ เพราะว่าเหมือนพี่เป๊กเป็นได้ทั้งพี่ชาย เพราะอายุมากกว่าหนู แต่บางทีก็ทำตัวเหมือนแบบน้องชาย
สมบัติแห่งชาติไหมของหายาก rare item
คือเฮียก็อายุประมาณหนึ่งแล้ว ก็อยากให้มีแฟน
ก็อยากให้เขาได้คนดีๆ
อยากรู้ว่าถ้าเขามีแฟนเขาจะน่ารักกับแฟนขนาดไหน เขาจะใส่ใจแฟนขนาดไหนอะค่ะ
ถ้าเกิดเขามีคนมารักเขาเพิ่มอีกคนมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกดีไปด้วย
เราก็จะสบายใจ
เขาก็เหมือนกับคนทั่วไปปกติอะค่ะ ที่ว่ามีรักมีชอบคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปั่นน้ำตาอยู่
ขออีกสามปีได้ไหม
ขอทำใจ
ขอขอทำใจก่อน
ค่ะพี่เป๊กไปรู้สึกเป็นยังไง เสียใจค่ะ เพราะว่าแบบพอให้พี่เป๊กเป็นคนหนึ่งที่สำคัญในครอบครัวแล้ว
อาจจะหายไปจากชีวิตเราแต่ไม่หายไปในใจแน่นอน
ก็น่าจะหวงๆเลยค่ะ เพราะว่าติดตามแบบทุกวันเลย
คือสิ่งที่เฮียอยากทำอ่ะคือมันเป็นแบบดีหมดแล้ว เพราะว่ายังไงแบบพวกเราก็ support อยู่แล้ว
อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จอะค่ะ อยากแบบให้เขาไปได้ไกลๆสูงๆ ให้เป็นที่รักของแฟนคลับของคนทั่วไปอย่างนี้แบบไปนานๆนะคะ
ได้กำลังใจจากจากผลิตค่ะจากการที่สิบ สิบกว่าปีที่เขาต่อสู้อดทนมาตลอด แล้วก็ได้มิตรภาพได้รู้จักเพื่อนๆเยอะได้จากพี่ๆนุชค่ะ แล้วก็ทุกคนน่ารักมากค่ะ
คือตอนที่ support ตอนหรือว่าที่เรารักเขาเนี่ยเราไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมารักเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าเฮียก็รักพวกเราเหมือนกันค่ะ
เขารักเราทุกคนอะเออแล้วเราเราสัมผัสถึงตัวตนเขาได้
คือจริงๆ ถ้าเขาขึ้นได้ขนาดนี้แล้วเขาไม่ต้องมาตามแฟนคลับก็ได้ หรือว่าไม่ต้องมาใส่ใจเรามากก็ได้
ก่อนหน้าเคยเป็นยังไงทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ